สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายๆคนน่าจะกำลังสนใจอยู่ค่ะสำหรับใครที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่แล้วหรือกำลังสนใจที่จะเข้ามาในวงการนี้นะคะหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะก็คือทำไมตัวแทนประกันชีวิตจึงต้องพัฒนาตัวเองเป็นที่ปรึกษาการเงินค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการเป็นตัวแทนประกันชีวิตอย่างเดียวเนี่ยไม่พอหรือยังไงนะคะวันนี้เรามีคำตอบมาให้ฟังกันค่ะข้อแรกค่ะความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไปค่ะในยุคสมัยนี้นะคะลูกค้าเนี่ยมีความคาดหวังสูงขึ้นมากเมื่อพูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินค่ะไม่ใช่แค่เพียงการซื้อประกันเพื่อความคุ้มครองแต่ยังต้องการคำปรึกษาทั้งในด้านของการลงทุนการวางแผนเกษียณการจัดการหนี้หรือว่าการวางแผนภาษีอีกด้วยค่ะซึ่งการเป็นที่ปรึกษาการเงินนั้นนะคะจะช่วยให้ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจความต้องการทางการเงินที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นและสามารถเสนอแผนประกันที่เหมาะสมตรงกับเป้าหมายในระยะยาวของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ค่ะข้อที่สองค่ะการเพิ่มมูลค่าและความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเองค่ะการที่เราพัฒนาตัวเองให้เป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะหรือว่านักวางแผนการเงินเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการบริการของเราค่ะการเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถให้คำแนะนำที่ครอบคลุมทั้งทางด้านประกันและก็สินค้าการเงินอื่นๆได้ค่ะทำให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีความรู้แล้วก็ทักษะที่ลึกซึ้งนะคะกว่าการแนะนำแค่ผลิตภัณฑ์ประกันค่ะอีกทั้งยังเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเองด้วยนะคะเมื่อเรามีความรู้ทางการเงินมากขึ้นค่ะลูกค้าก็จะเชื่อมั่นในคำแนะนำของเรามากขึ้นด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้าและช่วยให้เราแข่งขันได้กับตัวแทนคนอื่นๆด้วยค่ะข้อสามค่ะการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้นค่ะในปัจจุบันตลาดการขายประกันชีวิตเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากขึ้นค่ะทำให้หลายๆบริษัทประกันนะคะแข่งกันพัฒนาแล้วก็ออกแบบสินค้ามาในเชิงของการลงทุนมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวแทนประกันนะคะต้องพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถในการเป็นผู้แนะนำก็ดีนะคะที่ปรึกษาก็ดีหรือว่านักวางแผนก็ดีค่ะเพราะว่าการที่เราพัฒนาตัวเองนะคะเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถขยายฐานตลาดหรือว่าฐานลูกค้าของเราได้มากขึ้นที่ไม่ใช่แค่เพียงการจัดการความเสี่ยงค่ะแต่ยังรวมไปถึงการวางแผนเกษียณให้กับลูกค้าการวางแผนภาษีหรือว่าการวางแผนการลงทุนในระยะยาวอีกด้วยค่ะและข้อที่สี่ค่ะเป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวเราเองค่ะเมื่อเราสามารถเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะหรือว่านักวางแผนการเงินเนี่ยนอกจากการขายประกันแล้วนะคะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเรายังสามารถขยายบริการไปสู่การให้คำปรึกษาในด้านต่างๆได้เช่นในด้านของการลงทุนการวางแผนภาษีหรือว่าการจัดการการเงินอื่นๆทำให้เราเนี่ยมีช่องทางในการสร้างรายได้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งนักวางแผนการเงินบางคนนะคะยังสามารถที่จะคิดค่าบริการในการทำแผนการเงินให้กับลูกค้า ในตอนเริ่มต้นขอรับคำปรึกษาได้อีกด้วยค่ะ โดยสรุปนะคะ การพัฒนาตัวเองจากตัวแทนประกันชีวิตไปสู่ผู้แนะนำนะคะ ที่ปรึกษาหรือว่านักวางแผนการเงินก็ดีเนี่ย ไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีความสามารถในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ยังช่วยเพิ่มมูลค่าสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือช่วยให้เราเนี่ยสร้างรายได้ที่มั่นคง และก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในระยะยาวกับลูกค้าได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ อชิรญา เอฟ เอ Diary ก็มีความรู้มาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจอาชีพที่ปรึกษาด้านการเงินและการประกันชีวิตนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยหรือว่า add official line at ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเบียร์ก็จะมี Coffee Talk นะคะ ซึ่งเป็นสัมมนาเกี่ยวกับอาชีพนี้ แล้วก็มีรุ่นพี่ เอฟ เอ นะคะ ที่มีประสบการณ์เนี่ยมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์สำหรับผู้ที่สนใจในอาชีพนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ อชิรญา เอฟ เอ Diary ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ